ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นนายคำโฮหรือว่าครูปอใสออกมาเคลื่อนไหวถึงบอสโจน้ำตาแทบไหล แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมเป็นหยังคือสิน้ำตาไหลเพผาน
อืม ครับ
มาทักทาย FC แฟนคลับรอบเดึกจักหน่อยมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผาคนโกสุริโยบ้านทาเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ตีห้าแต่ว่าข่อยยังโกอยู่
ยังโกอยู่คือเก่า
แม่น
ตี 3ตี 4ตี 5ก็โกคือเก่าสำหรับพญคำพาน
อืม แต่ว่าหั้งสิตาตีบจักหน่อย
เป็นจังได
โกหลาย
บ่นึกว่าแตนตอดบ่แม่นแม่นบ่ <laughs> อ้าวผ่านไปแล้วนะพี่น้องเนาะหลายๆคนได้เห็นแล้วสำหรับภาพบรรยากาศเมื่อคืนงานเปิดฤดูกาลของหมอลำศิลปินภูไทยของพอวีรพงษ์วงศิลป์เรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่พญพานหลายๆวงนำกันร่วมส่งกำลังใจตั้งแต่เว้นๆเลยเป็นทางของคุณพ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์
<laughs> อืม ครับ
ไปให้กำลังใจตั้งแต่เว้นๆเลย
ครับ
แม่นบ่
อืม
แล้วล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้นำทีมโดยบอสโจน้องอุ๋งอิงและกับพอการชัยสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปร่วมให้กำลังใจบนเวทีของหมอลำศิลปินภูไทย
อืม
FC แฟนคลับอะหยะพยาผานเมื่อคืนนี่แม่นบ่เป็นตาอ่อนซ้อนนำอีพอวีคือหยังนี่บาดที่นี่พี่น้องหลายๆคนเนาะรู้แล้วสำหรับนายคำโหหรือว่าครูปอไซนี่ล่ะ
ครับ อืม
เพิ่นได้ยุติบทบาทกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วหลังจากนั้นก็มาช่วยงานทางด้านของพอวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทยเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นการพบเจอกันครั้งแรกในรอบหลายเดือน
ครับ
ครูปอสายออกมาเคลื่อนไหวบาจังสีพยผาน
อืม
ขอบคุณกับกอดครั้งนี้นะคะในรอบหลายๆเดือนที่จากมา จนปอสายสิให้รักนะคะเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็ใส่อีโมจิรูปหัวใจแดงจึ้งครึ่งพยผาน
ครับ
พี่คือคนที่ให้โอกาสและชี้ทางทำมาหากินและมีคนรู้จักก็เพราะผู้ชายคนนี้จริงๆหนุ่มโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
อยู่ที่บ้านพักศิลปินผู้ไทยอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
อืม
เป็นจังใดเห็นโพสต์นี้ของครูปอใสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการยุติบทบาทกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นนั่นล่ะพยาผาน
ครับ
บาดที่นี่ก็ไปซอยงานทางด้านของพอวีรพงษ์วงศิลป์เมื่อคืนนี้ถือว่าในรอบหลายๆเดือน
อืม
ลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ถามหาครูปออยู่ไสครูปออยู่ไสเป็นตาหักเป็นตาแพงคือหยังนี่พยาผาน
อืม ครับ
ผู้เป็นแม่ครูปอใสกะเดี๋ยวจังเว้ากันเดี๋ยวจังเว้ากันจังสิแม่
อืม
อยาก การอยากงานอยู่ว่าซั่นเถาะ
ครับ
ส่งกำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมหลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์นี้ของครูปอสายเนาะพี่น้องเนาะร่วมส่งกำลังใจคือจางนางเอกปอมแปมอติพรเพชรบ้านแพงจังสิน้องฮักแพงวรัญญาพร
อืม อืม
หลายๆคนให้ผ่านพี่หมิวรัชดาพร
อืม
น้องจินวริศราสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังสิ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาส่งกำลังใจเพิ่นใต้โพสต์นี้หลายคือกันพี่วรชัยสอนศิลป์คิดถึงนะครับจังสิพยาผาน
อืม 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 ครับ
อ้าวบัดที่นี่กะ บ่เป็นหยังพญาผานแม่นบ่เป็นการโอบกอดให้กำลังใจซึ่งกันและกันทางด้านของครูปอไสก็ส่งกำลังใจคือเก่าเหมือนเดิม
อืม
แม่นบ่
ครับ
อ้าวชีวิตต้อง สู้ต่อไปดำเนินต่อไปว่าซั่นเถาะบาดที่นี่มาเว้าถึงบรรยากาศจักหน่อยพญาผานเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใด
อืม โอ้โห ครับหลายแห้งพี่น้อง
อิหยังหลาย
คนขายปลาหมึก
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปทั่วไปทีป
อ้าวอีหลีล่ะเนาะข่อย
คนไปเบิงคนไปเบิงคนขายปลาหมึกจั่งใดพญาผาน
เอาคนขายปลาหมึกหลายกับคนก็หลายนั่นล่ะ
โอ้คันคนไปเบิ่งบ่หลายคนขายปลาหมึกก็สิบ่มี
เออขายบ่หลาย
ประมาณนี้โอ้เนาะ
มื้อคืนนี่มันไปเบิดตัวแถวโขงเขตอีสานนี่
บ่เข้าใจยากจักหน่อย แม่นบ่
แต่คนขายปลาหมึกก็บ่น้อย
อืม
ถือว่าถือวี่แกงอยู่ว่าซั่นนั่น
ปลาอีหื้อติ
สมสาสมลือสมกับเปิดฤดูกาลปีที่23อีหลีพี่น้องสำหรับศิลปินผู้ไทยก็ยังว่า
23 ปีแล้วบ่
23ปีแล้ว
แม่นบ่
เอออันก็พ่อบ่ว่าสิเป็นโชว์
อืม
บ่ว่าสิเป็นอัน แสงสีเสียงระบบฉากเวทีดีใจนำเจ้าภาพน้อย
ผู้ใดล่ะเจ้าภาพ
ผู้จ้างนั่นเนาะ
บ่
เออ
อ๋อหมายถึงว่าเจ้าภาพต่อไปจั่งซี้บ่
ต่อไปนี่แหละฤดูกาลนี่แหละต่อไปนี่หลังเปิดฤดูกาลนี่ดีใจนำเด้อพี่น้อง
เป็นหายกว่าไลฟ์สดพี่น้อง
กินขาดกินเหลืออีหลี
คือว่าบ่ได้เตรียมกันมาเลยเว้าไปคนละทีปแล้วเนี่ย
ผมข่อยว่างหังหนึ่งหันนี่เนาะข่อยบ่ทันได้เห็นหยังอยู่
โอ้ เอา อีพอวีก็ดีใจนำเพิ่นล่าสุดนี่เป็นจั่งใดเพิ่นกอดบอสโจกอดแล้วกอดอีกเทิงกอดเทิงหอมเพิ่นดีใจดีอกดีใจถือว่าเป็นงานเปิดฤดูกาลงานแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะเอาฤกษ์เอาชัยจั่งซี้แหม
อืม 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 อืม
ลูกหลานไปให้กำลังใจเพิ่นหลายลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้บอสโจจั่งซี้พ่อกานต์ชัยพ่อดาบสอจั่งซี้เพิ่นก็ปลื้มอกปลื้มใจจั่งซี้แหมพี่ผาน
อืม ครับอืม
อารมณ์ประมาณว่าจั่งใดล่ะผู้เฒ่าเห็นลูกเห็นหลานไปตุ่มไปโฮมกันจั่งซี้แหมความปลื้มปิติความยินดีจั่งซี้แหมยินดีปรีดาจั่งซี้แหมแต่ว่าก็สมสาสมลือสมกับว่า23
อืม
ปีสำหรับหมอลำศิลปินผู้ไทยอยู่ดอกพญาผานเพราะว่าอีหยังข่อยเข้าไปเบิ่งละป๊าดถึงโถพญาผานเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดขาดเฮ็ดเหลืออีหลีเด้
ครับ เป็นจังได อืม
แม่นบ่เฮ็ดเพื่อปีหน้าปีฮื้อไปพุ่นเด้
อืม
เวทีเพิ่นแหม
ครับ
แม่นบ่ยิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียงสุดยอดอีหลี
คู่มือนี่คันส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เด้
อีหยัง
การแข่งขันมันสูง
แม่นบ่
เออ
หมอลำเกิดขึ้นใหม่หลาย
โอ้หลาย
หลายวงนำกัน
อืม
เปิดฤดูกาลไปแล้วก็หลายวง
อืม
แม่นบ่
เห็นบ่ขันสาวหน่อย
อืม
อืม
เป็นหยัง
เปิดแล้วบอสบ่พอใจว่าซั่นว่าเปิดอีกก็ได้ตัวพะนะ
อืม บ่ทันประทับใจ
ข่อยหัวจะเคยเห็น
เออ
อีหลีข่อยยอมใจข่อยยอมเราอยู่เด้เราคิดต่างอีหลีเด้บอสโจ
เนาะ เปิด
คือ
วงเดียวเปิดอยู่สองรอบจั่งซี้บ่
บ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดล่ะไปข่อยบ่ทันได้เคยได้ยินผู้ใดส่วนใหญ่แล้วเปิด
อืม
ที่มีการเปิดอีกรอบนี่ก็คือฝนตกแห้งเปิดบ่ได้
คือว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดเปิดบ่ได้
บ่ทันได้เปิดคือเลื่อนนั่นนะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนนี่เคยเห็นอยู่
แต่ว่าบอสโจเปิดได้
เปิดรอบสอง
แต่ว่าบ่พอใจเปิดอีกว่าซั่นว่า
โอ้ เนาะ
ซ้อนุชนี่นาลากิกสิ
เอาหน้าลาแนวใดพ่อใหญ่ผาน
ว้ายบ่โจไปขอเงินเนาะ
บ่
ปรับปรุงเนี่ยว่าซั่น
ปรับปรุง
เออ
โอ้
ละหลายล้าน
ปรับปรุง หลายล้านสิบ่แม่น2 ล้านกว่าพุ่นบ่พ่อใหญ่ผาน
พุ่นแล้ว
แม่นบ่
อือ
เอาข่อยก็หัวแต่เคยเห็นคือกันนี่ล่ะพี่น้องเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็หัวแต่เคยเห็นวงเดียวเปิดอยู่สองมื้อเปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลเดียวเด้อพ่อใหญ่ผาน
ฤดูกาลเดียว
ฤดูกาลเดียวนี่เปิดอยู่สองมื้อ
แล้วก็เปิดเรียบร้อยแล้วได้เปิดได้เด้บ่แม่นเปิดบ่ได้เด้
แนวใด
ก็เล่นจนสอดแจ้งพุ่นได้เต้ยล่าพุ่นเด้
แม่นบ่
เออแต่ว่าหังเปิดอีก
อืม
ขอเปิดอีก
อืม
บ่ทำใจว่ามันบ่แม่นนะ มัน
อืม
พ่อคอบกพร่องหลายแต่ว่าช่วงนี้ดีใจนำ
อืม
FC แฟนคลับอยู่ดอก
ดีใจแนวใดล่ะ
หืม
ดีใจอิหยัง
หลังจากนี้ไปอีก 3-4 มื้อนี่พี่น้อง
เป็นจั่งใด
ฝนสิตกพะนะเขาว่าพายุเข้า
มาอีกแล้วบ่
เออ
พายุเข้าอีกแล้ว
เออ
ไต้ฝุ่นพร้อมแม่นบ่บัดนี้
ยังสิไต้ฝุ่นหรือไต้ถุนล่ะไว้แต่ว่าหลังจากพายุลูกนี้แล้วปัจจุบันข่าวดีอีหลีพี่น้อง
ข่าวดีอิหยัง
มวลอากาศเย็นพัดผ่านจากประเทศจีนเข้ามาสู่ประเทศไทย
อืม
หลังจากนี้ออกพรรษานี่พี่น้อง
เป็นจั่งใด
ฝนสิหยุด
ลมพัดวีวีแล้วบัดนี้
สิมีหนาวแล้วบัดที่นี่ปลาสิบืน
สิมีหนาว เออ
เออ
จั่งซี้เด้พ่อใหญ่ผานคนเฮานี่ก็แปลกบัดยามร้อนก็อยากให้ฮอดยามหนาวแม่นบ่บัดยามหนาวก็อยากให้ฮอดยามร้อนบัดร้อนหลายก็อยากให้ฝนตกจั่งซี้เด้บัดฝนตกหลายก็อยากให้ไปหาหนาวจั่งซี้เด้
อิหยัง อืม อืม อืม
มันเป็นจั่งซั้นเด้คนเฮา
นั่นละคน
นั่นล่ะคน
อืมความบ่พอดี
คือเดี๋ยวนี้ข้อยอยากให้หนาวข้อยคิดฮอดอากาศหนาวแล้วเดี๋ยวนี้ลมพัดวีวีอั่นพัดฮวงเข้าแหมพ่อใหญ่ผาน
อืม
คิดพ้อบรรยากาศเนาะโอ้
โอ้กูบ่อยากให้ฮอดปานใดดอก
เป็นหยัง
กูขานเกี่ยวข้าว
คันเจ้า
เออเอาจังซั่นล่ะก็ขึ้นฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อคู่ปอคู่กาเอ้ย
เอา ค่ะ
นั่นล่ะแม่นยุคไกลปานกันปานใดก็ตามพญาผานกับแอดมินน้อยก็ขึ้นฮอดเจ้าคือเก่านั่นล่ะไปยามใดเราทักทายดีดีเออเอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ ถือว่าผ่านพ้นไปแล้วมื้อแรกนี่พี่น้อง
ค่ะ
วันที่3ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเยี่ยมไปยามไปมอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องทางนครพนมและก็จังหวัดใกล้เคียงทั้งฝั่งสปปน้ำบุรีคอยว่า
ค่ะ
งานใหญ่ชมฟรีสันดอกเฉพาะพระเบานั่นน่ะ
อืม
ดีเจโจ โซหวานพะนะแม่โอ้ยไข่หวาน
โอ้ดีเจโจไข่หวาน
รับเชิญ
รับเชิญ2 ทุ่ม
เริ่ม2 ทุ่มเลิกตี 2เด้อพี่น้องเด้อนาสารากลางจังหวัดนครพนมเป็นงานไหลเรือไฟพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมไปกันหลายๆพี่น้องฟรีนั่นนะ
เอา ที่นี่ก็สิได้เดินสายยาวๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
อืม
วงการหมอลองหมอลำสู้ขนาดนี้ละหลังจากเปิดฤดูกาลไปว่าซั่นเถาะ
อืม
เอาจังซั่นพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดก็ส่งกำลังใจสู้ผู้สู้คนส่งกำลังใจครูกากับครูปอนำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ